สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยวันนี้อยู่กับคุณแม่ทั้งวันเลยนะคะเป็นยังไงบ้างคะพาลูกมาค่ายนักสำรวจน้อย
ค่ะ ค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นงานครั้งแรกเลยค่ะที่3คนได้มาร่วมนะคะก็มีลูก3คนวัย5ขวบนะคะแล้วก็6ขวบค่ะก็ต้องบอกว่าแอบถามลูกแล้วก็ลูกสนุกค่ะก็ลูกสนุกแล้วก็คุณแม่ก็ได้แอบดูกิจกรรมต่างๆก็รู้สึกว่าเป็นการเสริมแบบ
อ่า
EF เขาด้วยเนาะแบบให้เขาได้ทำอะไรด้วยตัวเองออกไปเดินด้วยตัวเองปกติเวลาเราไปไหนปกติเราจะไปเป็นทีมเป็นครอบครัวใช่ไหมคะก็จะมีพ่อแม่คอยเป็น backup ให้ตลอด
อืม
อันนี้ก็เราก็ปล่อยลูกให้แบบว่าได้ไปทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนร่วมกับพี่ๆทีมงานอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเขาก็ทำได้เนาะอะไรเงี้ยถึงแม้ช่วงแรกๆอาจจะมีหันมามองแม่บ้างว่าแบบเฮ้ยหม่าม้ายังอยู่นะอะไรเงี้ยแต่พอตอนหลังๆอะเขาก็เริ่มสนุกได้ด้วยของตัวเขาเองโดยที่แบบไม่ต้องหันมามองเราอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโอเคมันก็มีประโยชน์สำหรับเขาที่ทำให้เขาแบบมั่นใจในตัวเองขึ้นได้รู้จักการทำงานร่วมกับเพื่อนๆ
อืม อืม
ได้ทำศิลปะที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดู happy มากค่ะ
อืม โอ้ยดีใจจังเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> โอ้ยมีแบบแสดงว่าคุณแม่มองเห็นว่ามีได้ฝึกความมั่นใจได้ฝึกเรื่องกับการอยู่กับเพื่อนด้วยเนาะต่างวัยวัยเดียวกันผสมกันนะคะอื้อหือดีจังเลยค่ะดีใจที่น้องๆชอบแล้วก็ดีใจที่คุณแม่มีความสุข <laughs> คุณแม่คิดว่ามีอะไรที่อยากแนะนำสำหรับคนที่แบบเอ๊ะลังเลว่าจะพาลูกไปเข้าค่ายแบบนี้ดีไหมมีอะไรที่อยากจะเชิญชวนไหมคะ
ได้ ก็สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่แบบว่าเหมือนอยากให้เดี๋ยวนี้คุณพ่อแม่ก็มีลูกน้อยด้วยนะคะการที่เราแบบให้ลูกเราได้ก้าวออกมาทำกิจกรรมที่เป็นเหมือนลักษณะค่ายกิจกรรมสั้นๆช่วงแบบกลางวันไม่ได้มีค้างคืนอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาร่วมทำกิจกรรมกับเพื่อนในวัยใกล้ๆกันมันก็ทำให้เขารู้จักการทำงานเป็นทีมได้รู้จักการแบบเหมือนสื่อสารกับเพื่อนในวัยเดียวกันซึ่งปกติอยู่ที่บ้านถ้าเป็นลูกคนเดียวมันก็ยากเนาะมันก็จะมีความแบบโอ๊ยเอาใจจากคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้มาอยู่เขาก็จะแบบได้เรียนรู้ว่าโอ๊ยเพื่อนคนนี้เขาทำแบบนี้อยู่นะเราต้องหัดรอคอยเราต้องร่วมมือในการทำกิจกรรมหัดฟังให้เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ประโยชน์นะคะคุณแม่ว่าก็สนุกดีค่ะก็อยากเชิญชวนคุณพ่อคุณแม่นะคะก็ถ้ามีเวลาก็เอามาเลยค่ะ
อืม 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 นี่ได้เลยค่ะให้คุณแม่แอบนั่งดูว่าเอ๊ะลูกเรามีพฤติกรรมยังไงปรากฏว่าเขาอาจจะเจออะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ
ใช่
กิจกรรมแบบนี้มองว่าแตกต่างอย่างไรกับการพาลูกๆไปแบบว่าเที่ยวสวนสนุกอะไรพวกนี้เฉยๆ
อืม
ก็อย่างที่บอกเลยค่ะว่าอันเนี้ยมันจะไม่เหมือนกับการไปเป็นครอบครัวมันเหมือนทำให้ลูกเราอะหัดรู้จักห่างออกไปจากเรานิดนึง
อืม
แต่เขาก็จะได้รู้ว่าเอ้ยเขาเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น
อืม
ไม่ต้องคอยดูว่าเอ๊ะพ่อแม่อยากจะทำตรงไหนก่อนพ่อแม่อยากจะทำกิจกรรมไหนก่อนเขาก็ได้ไปทำกับเพื่อนเป็นอิสระมากขึ้นเป็นตัวตนเขามากขึ้นค่ะ
อื
รู้สึกว่าได้ทำอะไรที่เขารู้สึกว่าเอ้ยอันเนี้ยเขาชอบเขาก็อยากจะทำให้มันดีด้วยตัวเขาเองโดยไม่ต้องมีใครมาบอกว่าทำยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คุณแม่ก็มองว่ามันต่างจากที่ไปเที่ยวกับที่บ้านเนาะมัน
ม อ่า อืม
ก็เป็นการฝึกด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ชอบคำนี้มากเลยว่าเหมือนเขาเองก็ได้เจอตัวตนของตัวเอง ได้แสดงตัวตนโดยที่มันมีงานที่ให้ลองทำแบบเป็นภารกิจสนุกๆเนาะคือเราไม่ได้สั่งว่าต้องทำ 1 2 3เป็นภารกิจแบบเด็กลองทำเด็กมีความรับผิดชอบด้วยตัวเอง
อืม ใช่ค่ะ
อันเนี้ยจะชอบมองศักยภาพของเด็กมากเลย
ค่ะ <laughs>
ค่ายนักสำรวจน้อยของเรานะคะ ยังมีอีกหลายภารกิจให้เด็กๆได้มาทั้งฝึกตัวตนนะคะ แล้วก็มีทักษะการอยู่ร่วมกับเพื่อนๆมีความมั่นใจที่มากขึ้นค่ะ ก็บอกเลยว่าพี่เลี้ยงของเราทุกคนนะคะ ใส่ใจแล้วก็กับทั้งเด็กและก็คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ
ค่ะ
เราต้อนรับทุกคนเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ <laughs>